ฐินก็คือของเฮาแหละคุณโยม บุญกุศล เป็นธรรมชาติธรรมะว่าด้วยธรรมชาติธรรมะคือหน้าที่ของเรา หน้าที่ของญาติโยมหน้าที่ที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบุญกฐินเป็นบุญพิเศษเป็นบุญกาลทาน เป็นบุญการทาน มีกำหนดวัน เวลาและสถานที่ บุญกฐินเฮาต่อจากนั้นไปครบ1 เดือนที่เพิ่นอนุญาตให้ต่อจากนั้นไปก็เฮ็ดกฐินบ่ได้ก็รออีกปีหน้า เกี่ยวกับวันเวลาและสถานที่เป็นบุญกาลทานวันก็คือเพิ่นกำหนดให้จากแรม1 ค่ำเดือน 11เป็นต้นไปจนถึงขึ้น15 ค่ำ เดือน 12กลางเดือน1 เดือนเต็มญาติโยมสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินได้ เบิดจากหันไปก็เฮ็ดบ่ได้รออีกปีหน้า หลังพระสงฆ์เพิ่นออกพรรษาภาวนาออกพรรษาแล้ว กะเดือนหนึ่งเต็มๆก็ถือว่าอย่าปล่อยโอกาสสร้างความดีลอยผ่านหน้าอย่าปล่อยโอกาสให้สิ่งดีๆที่ได้เฮาได้ทำบุญ เฮาเป็นเจ้าภาพทุกๆปี ทุกๆปีวัดโนนเพชรเฮาก็ทำกฐินสามัคคีกันทุกปีกฐินก็มีหลายประเภทคุณโยมบางท่านบางคน เป็นกฐินปักกฐินจองจองกันเป็นปีๆคุณโยมกฐินส่วนบุคคล เจ้าภาพพละกำลังแข็งแกร่งมีความสามารถ ปักเป็นส่วนบุคคลได้ค่าใช้จ่ายการถวาย บ่เป็นง่ายๆคุณโยมถ้าบ่มีเจตนาบ่ดี อันดีเพิ่นว่าดีสาม ก่อนที่เฮาที่ ทำบุญจิตใจจะเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ก็ต้องมีดีสาม หนึ่งบุพเจตนา ญาติโยม บุพเจตนาก็คือญาติโยมตั้งใจคิดดีแล้วตั้งใจดีแล้วเจตนาดีแล้ว ว่าที่ทำบุญเสียสละทรัพย์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของพระพุทธศาสนา กับเจตนาอันดีตั้งใจดีที่เสียทรัพย์อามิสสิ่งของที่ญาติโยม ได้มาโดยยากแสนลำบากแต่ว่าก็มีจิตใจศรัทธาเลื่อมใส เลื่อมใสก็ตั้งใจดีคิดดีทำดีนี่แหละบุพเจตนา ประการที่สอง ประการที่สองกับนี่เฮาก่อนให้เรียนมุญจนะเจตนา คือเจตนาการก่อนที่จะถวายทานก็ดีนี่ญาติโยมทำบุญตักบาตรแต่ก่อนที่จะถวายทานก็ดีก็มีจิตใจอันดีต่อไปก็เข้าปฏิบัติไหว้พระละศีลสละศีลห่างก็คฤหัสถ์ให้เจตนา เว้น